ไปใช้นั่นน่ะ ฮะ เห็นยัง ตังมิก ฮะ บรรยากาศช่วงนี้ครับผมนะฮะ ก็หลัง ต่อจากไลฟ์สดครับไลฟ์สดก็เน็ตหมุนครับหายหมดครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เรียบร้อยแล้วครับนะ จันแบงก์ก็บอกว่าอ่าอะไร ปั่นเครื่องไฟเครื่องปั่นไฟแล้ว สวัสดีทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube ด้วยแล้วกันจ้าครับ แล้วก็สวัสดีทางแฟนเพจด้วยละกันนะครับ นานแล้ว นานแล้วนานแล้ว ที่ไม่ว่างมา หาหมอลำ สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอดมินแต่งชุดลำซิ่งไหมคะวันนี้
วันนี้ไม่ได้แต่งค่ะ
ว้ายเสียดายมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมเด้าก่อนนะคะ
ไปซ้อมเด้าก่อนนะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเด้ายังไม่เป็นค่ะ
ว้าย
ไม่คนคนคนนี้ขึ้นแล้วอย่าให้คนนี้ขึ้น
เออน่ะ
นี่เออ
ให้คนนี้ขึ้นเหรอ
จริง
มันต้องมีอะไรนะ ต้องมีมาลงมาลัยนะ
ได้ได้
ได้ไหม
ได้
จ้า
ได้ เอามา
ใจไหมล่ะ
เออ
บอกมาไล่มาถึงกับบ่ขึ้นเด้นี่
ใจไหมล่ะ
เอาหนูขึ้นแล้วยังทันได้มาไล่อยู่
เอาไว้เนี่ย
หนูต้องได้มาไล่ย้อนหลังด้วยนี่
เอาอีหลีบ่
แม่นค่ะ
ป๋อ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
แฮงได้มาไล่หลายแฮงเด้าหลายเอา
เอาก็ต้องก็ต้องขึ้นไปก่อนนั่นงั้นน่ะ
บ่ขึ้นก่อนแล้วบ่เห็นมาไล่แหม
เออ
กลับที่ไหนเมื่อคืน
ยังไม่ทันขึ้นใครใช่อะมาไล่อะ
ตีสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยังไหนมาจังเด็ด
มาตั้งทีละนางรถตู้มาหัน
เป็นได้สีมาได้สั้นล่ะ
พอเบิ่งแย่งไปเลย
โอ้ยบ่เบิ่งแย่งอย่างไหน
เบิ่งโตเจ้าของก่อน
พี่ผู้เป็นกลางพี่จักสิเบิ่งเอาไผทั้งอ้ายทั้งน้อง
เอาเอาเอา
เขาอ่อนก็แพ้ไป
พ่ออ่อนหยังเบิ่งก่อนมึงมันกินอิหยัง
อ้าวระบอน้ำสีใหม่ๆ
เป็นไงลูกน้อง เราบอกว่าอ่อนแต่เช้าเลย
โอ้ยมันบ่ได้ก่อน
ไปไปไป
อ๋อลูกน้องกันไหมหันอ่อนก็จะไปฝืนเด้อ
มันผิดพลาดทางเทคนิคซื่อ
แก่ตัวใหม่ดิ
เฝ้าแน่ตั้งมิกกันนะ
ฮะ
เฝ้าแน่
โอ้ย
ได้ลองแต่หัววันน่ะนะ
อ๋อเปิดให้ฟังไงนะ
<laughs> เปิดเพลงฟังนี่ล่ะ
นั่งดนตรีขึ้นสามทุ่มครึ่งอ่อนสามสองทุ่มครึ่ง
อุ้ยไอ้นั่นมันส่วนของนางดนตรี อันนี้มัน
บาสคือหล่อแต่ว่า มือมิกสอง
โอ้ยบ่ธรรมดา
เดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเก็บลิขสิทธิ์หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านจะปิดท่านท่านจะเก็บลิขสิทธิ์ผมใช่ไหมครับ
ผมจะเก็บลิขสิทธิ์หมดเลยครับเนี่ย
เอาเท่าไหร่ครับผม
เอา
ฮะ ผมไม่เอาเยอะครับน้ำน้ำคนละขวดครับ
ดึกๆครับดึกๆก็พยายามอย่าให้เสียงหายครับ
ไม่ไม่มีหายครับ
เสียงอยู่ไหนเสียง
เสียงอยู่ซ้ายครับ มือมิกหลับครับ
ไม่ดึกๆมาดึกๆมาไม่มีหายครับแต่ว่าคุณไม่ได้ยินเอง
ว่าตีสองก็เลยมาปลุกเอานะ
ผู้ชาย ตีสองตีสองยังเพศอัน ยังไปชมมันเวทีเปิ่งเปิ่งไต่เวทีหมด เวทีผ้าผ้าหมอลำหัก
มีดีบ่เนาะ
สอบไม่ดีเหรอ
บึงบ่แม่นเฮ็ดแนว
ใช่ไหม
เอา
อื่นบ่เนาะ
ไปชมมันนี้
กลับมาใช้บอร์ดใหญ่ขึ้น
ครับ
โอ้ย
บอลเล็กบอลเล็กพัง
เอ้าบอร์ดเล็กพังอีกแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ยมันเนี่ยฝุ่นเยอะ
พี่สุดรอพี่สุดรอฝากกระเป๋าด้วยนะคะ
ป๊อดเอ็ดวินวายบอกว่าพี่สุดหล่อฝากกระเป๋าน้ำเด้อว้า
เอ้ ไอเสียน
ว้ายิ้มเป้ยเลย
ไอเสียน ว่าแบบเขาจะพากระเป๋าเลย
นึกว่าเอิญผม อ้าวโอมี่ชุดตั้งแต่เมื่อวานนี่
ฮะ
ชุดตั้งแต่เมื่อวานนี่
เมื่อวานฉันใส่กางเกงขายาว
กินอะไรมั้ง
ฝุ่นมันเยอะจริงๆครับผมนะ
เธอไม่ใส่ใจฉัน
อุปกรณ์พวกนี้นะครับ
เธอไม่ใส่ใจฉัน
ดูครับ โอ้
ฉันใส่เสื้อ
แสดงว่า
คอโปกกางเกงขายาว
ตอนก่อนเก็บเนี่ยต้องมีเครื่องเป่านะ
ใช่ครับมีเครื่องเป่าไว้อยู่ครับ
เออดูครับเนี่ยพี่น้อง
แต่มันไม่มีเวลาเป่า
ฝุ่นมากเลยอ่ะลุกมาครับอาจารย์ อุ้ยแต่ฝุ่นเยอะจริงครับผมเจอบางงานเนี่ยโอ้ ดูครับ เปิด มิก
เจ๊อยู่ไม่ได้เลย
ยัง เฮ้ย ของมีค่าเดี๋ยวนะ
บันไลเลยเนี่ย น้องที่บันบันไลการช่างกันได้เลย
อืม เฮ้ยต้องไล่ไล่คาถาด้วยบ่
ว่าว่าขึ้นว่ามันใช่คาถาที่ขึ้นว่าว่าขึ้น ตั้งอาสนะตั้งอาสนะก่อน
เอา จัดไป
เชื่ออาสนะนั่งเลย อย่างภาพตัด ว่าอย่างนั้นมาขึ้นอย่างนั้น
เมาวะ
ฮะ
กินเมาวะ
ว่าเจ็บขา เออมึงเงินหนามึงกับไป มากี่งบคืนมึง มึงด่าเขารู้เป็นอยู่ มึงด่าเขารู้เป็นอยู่บอกมึง ด่าไง YouTube มันก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากล้อง
อืม
เราก็ใส่อีกดิ
โอ้โห หนักบ่
ครับ บ่รักแต่ว่าเก้ากินเขียน
เฮ้ย
เป็นได้หลายมือสองสามมือ
บ่มีไม้ไอ้ไม้ปัดขนไก่บ่ อู้มีแต่ฝุ่นเลยที่นี่ อู้ฝุ่นหลายวะ งานกลางแจ้งก็อย่างนี้แหละพี่น้องครับ
นี่ครับโมแม่ครับกลางแจ้งครับกลางพึ่งนะครับเกียร์ครับ
เออกลางทุ่งกลางทุ่ง <laughs> กลางทุ่งมหาสารคาม ฝุ่นมันหลายครับ ดูครับ
เอาว่าอยากกินอีกเลย
โอ้โอ้ยมาไก่ อันนี้ละมึงอันนี้ละ
เอ้า
อันนี้ละ เริ่มกับว่าถึง
ไอ้เป็นเทศมาจากไหนนั่นน่ะ หลงมุมบ่
ไม่พลาดด้วย
แบงค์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 
ยกสองยกหายกคนละเทีย ผมหนึ่งอ่ะ เอาคนละครึ่งไง
เราเรากลุ่มนึงเป็นตัวสามเกี่ยว
บอเออถ้ามันเดี๋ยวมันเดี๋ยวพออ่ะ
ว่าไหลไปใส่นั่นน่ะเป็นเทศ <laughs> เอาไปอยู่ใต้เวทีแล้วนั่น ได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่นครับ ชมบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้า
อย่านางไก่เครื่องเสียงแห้งหลายหูแจงเกี่ยวหู
พ่อค้าแม่ค้าหลายมาก หลากหลาย
โอ้เจ๊
เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในบริเวณวัดครับ
ใจทอด
สำคัญนะครับขอบคุณทีมงานนะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่ได้นะครับ ทูเบอร์ทุกช่องนะครับที่ได้เผยแผ่นะครับอย่าลืมนะครับเวลา
โอ้
สิบเก้านาฬิกานะครับ
เอาไฟบีมมา
ห้าสิบเก้านาทีนะครับหรือว่าเวลา
ใส่ประดับด้วย
ยี่สิบนาฬิกานะครับแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อโชคดีนะครับที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับสอยดาวเนาะอ่ะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับให้กับน้องและก็ทีมงานนะครับพระเอกนางเอกและที่สำคัญนะครับบอสใหญ่ของเรานะครับบอสโจของเรานะครับถ้าท่านมาทันนะครับแล้วก็จะให้ท่านมาทำพิธีบวงสรวงด้วยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เดินผ่าน ผ่านไปผ่านมานะครับได้ทราบนะครับในเบื้องต้นนะครับครับขออนุญาตนะครับงดใช้เสียงก่อนเนาะจะได้ให้พระอาจารย์นะครับได้แนะนำสถานที่ว่าคืนนี้นะครับทาง น้องอุ๋งอิ๋งเนาะซึ่งเป็นลูกหลานศรีสะเกษนะครับถ้าว่าถึงว่านับถึงหนึ่งปีนะที่น้องอุ๋งอิ๋งเขาวงการนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับวันที่สิบสี่นะครับ มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับจนถึงมื้อนี้นะครับก็หนึ่งปีกับหนึ่งวันนะครับหนึ่งปีกับหนึ่งวันนะครับที่น้องได้เข้าสู่วงการนะครับทำให้อะไรหลายๆอย่างนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องมากมายนะครับฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่เรามีเพชรน้ำหนึ่งนะครับที่มาประดับวงการนะครับ
สวัสดีครับ
หมอลำนะครับโดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำให้ มีชื่อเสียงนะครับพี่น้องศรีสะเกษปีนี้เป็นปีที่ฮอตของศรีสะเกษพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำนะครับน้องอุ๋งอิ๋งวงการภาพยนตร์นะครับไทยเสือพี่น้องนะสับเปลือนะครับจะกอบโกยถึงเจ็ดร้อยล้านนะครับเนี่ยเป็นความโชคดีของศรีสะเกษเนี่ยฉะนั้นนะครับวัดศรีสมบูรณ์นะครับรัตนารามนะครับซึ่งสร้างมาพี่น้องสิบเอ็ดปี
ขอเบิ่งอุปกรณ์หน่อยเด้อ ยังเป็นอนาล็อกอยู่ครับผมนะครับ
<laughs> อะไรเนี่ยมันจะมาลงตัวกันขนาดนี้นะครับอ่ะเป็นว่าขอยุติเสียงก่อนเนาะเพื่อจะให้ทาง แอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรวมกับพระอาจารย์นะครับเพื่อได้ ประชาสัมพันธ์นะครับบอกข่าวพี่น้องนะครับที่อยู่ทาง ทั่วโลกนะครับได้หูได้ทราบนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นในโตเนาะพี่น้องเนาะนะครับใครที่ติดตามนะครับก็ดูได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมีอะไรที่เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ติดตามร่วมกันนะครับขอยุติเสียงไว้ก่อนนะครับ
นะครับบริเวณ ภายในวัดนะครับ อีหลาน้อยจะร่วมจับฉลากสอยดาวของรางวัลใหญ่ครับนะครับ
จักรยาน เป็นอย่างครับ เจ๊จิ๋มเอาจักรยานมาบริจาคใช่ไหมฮะ <laughs> เอามาลงเอาลงก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้พระอาจารย์เพิ่น เอ่อท่านไหนที่ ว่างตอนนี้นะครับช่วยเอาจักรยานลงสวยกันเด้อนะครับทีมงานนะครับ
บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะหามุมหาคอนเทนต์ถ่ายให้ชมเรื่อยๆแล้วกันครับพี่น้องครับนะ